สวัสดีค่ะ รวมรถ jk นะคะ เรามาแนะนำให้ท่านได้ชมกับรถเก๋งมือสองนะคะ กันในทุกวัน ไม่อยากพลาดคลิปรถสวยๆ โปรโมชั่นดีๆ ต้องกดไลค์ กดแจ้งเตือนไว้นะคะ กดกระดิ่งไว้ก็ได้ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เรามานำเสนอให้ชมกับ Nissan almera นะคะ almera ปี 2013 ค่ะ อีโคคาร์รุ่นหนึ่งที่ประหยัดน้ำมันและพื้นที่ใช้สอยกว้างนะคะ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซี ตัว E ค่ะทุกท่าน มี แอแบค มี ABS แอร์เย็นฉ่ำ เครื่องดี เดินเรียบๆ ช่วงล่างแน่นๆ ขับดีค่ะ ประหยัดน้ำมัน ศูนย์ตรงด้วยนะคะ เชื้อเพลิงใช้งาน 2 ระบบ ได้ทั้งน้ำมันและแก๊ส lpg หัวฉีดถังโดนัทนะคะ ประหยัดเข้าไปอีกค่ะทุกท่าน ประหยัดทุกการเดินทางเลยนะคะ ภาษีพรบปี 67 ค่ะ รถสีสวยทั้งคันนะคะ ภายในสะอาด ทางด้านเจ้าของเดิมดูแลรักษาเป็นอย่างดีค่ะ พาเข้าเช็คระยะตลอดเลยนะคะ เอกสารครบค่ะทุกท่าน 98,000 บาทนะคะคันนี้ สนใจดูรถทดลองขับติดต่อเข้าไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ รถอยู่หนองแขมกรุงเทพมหานคร แอดมินได้ใส่ข้อมูลเบื้องต้นนะคะ พร้อมกับช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้ใต้คลิปนี้ด้วย ท่านใดสนใจเข้าไปรับชมข้อมูลกันก่อนนะคะ ถูกใจติดต่อกันโดยตรงค่ะ และเพื่อประโยชน์ของท่าน แอดมินขอแนะนำให้ไปดูรถก่อนตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ